นักเรียนทุกห้องเต็มหมดเลยไปแอบดูแต่ละห้องกันค่ะว่าที่นี่เขาสอนอะไรกันบ้างนักเรียนส่วนใหญ่จอง private มาเรียนตัวต่อต,ตัวกันค่ะนวดผักสิวสลายสิว<ม>อายุเท่าไหร่แล้วนะคะ59ก็ออกนะคะทุกคนกเตียงหนึง่งนวดยกกระชับปรับงอแห้ง <c oughs> ไปดูชั้นสองกันค่ะ สวัสดีครับวันนี้นักเรียนห้องนี้เรียนอะไรครับเรียนนวดทูงอกครับนวดสูงอกหลังสัญญกรรมหลังสักรรมมีด้วยเหรอคะที่นี่มีสอนด้วยนะหมอขาดตลาดมากนะวิชานี้ทุกคนไปดูห้องบอดี้สปารูแต่ห้องนี้ให้ดูไม่ได้นะคะเพราะว่านา่งแบบโอ้ค่ะเดี๋ยวเราไปดูห้องต่อไปห้องนอนหรือห้องเรียนคะห้องนอนค่ะสนุกไหมคะวิชานี้สนุกไหมลูกสนุกไหมสนุกสนานเป็นไงพรีเมียมไหมคะจานสอนละเอียดไหมคะรับรัดที่สุดนะคะสปาไฮเอ็นไหม มากมากมากมังมาเชียงรายเชียงรายจ้านักเรียนเรียนสปาผมบอกแล้วไม่จองไม่ได้เจอที่นี่เน้นสอนไพรเวทหลักสุดระยะสั้นสำหรับผู้ประกอบการผู้ที่ต้องการทำงานต่างประเทศได้อย่างถูกต้องไม่มีประสบการณ์อาจารย์ติวเข้มให้ค่ะนักเรียนส่วนใหญ่จะได้เรียนตัวต่อตัวหลักสุดกระชับไม่ยืดเยื้อเพราะที่สถาบันเอาเทคนิคที่รับลูกค้าแล้วลูกค้าติดธุรกิจสถาบันโตมาสอนนักเรียนค่ะ ยังมีอีกห้องที่น่าสนใจมากๆไปดูกันเลยค่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วเออมันมีเลงมันมีเลมีแขงตลอดนะโอ้โหในชีวิตไม่เคยมีเท้าแบบนี้มาก่อนเลยตอนนี้แดงเท้าสุขภาพดีสะอาดเนียนเกลี้ยงเลยนะคะอยากเท้าแตกขึ้นมาเลยเนาะเป็นไงคะเจ็บไหมไม่เจ็บเลยค่ะนิ่มด้วยนุ่มด้วยจนเท้านิ่มมากๆจนเท้านิ่มมากๆ เห็นชัดเลยโดนแตกหายอันนี้ลืมถ่ายตนไม่ได้ตอนที่ยังไม่ได้ทำเราลืมถ่ายจริงๆอ่ะไม่งั้นเห็นชัดเลยว่าแตกต h e Magic Academy สถาบันพัฒนาสุขภาพและความงามครบวงจรรังสิตป์ปทุมธานี